มันอยากอืดๆ
เกียร์ยังนี่
เกียร์ มันมีเกียร์สามด้วยเหรอ
อ๋อมีรถ
เออเนาะ หายใจแล้ววะ หายใจได้แล้ววะ เกียร์สอง เกียร์สาม
โอ้โหโอ้
<laughs>
โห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 
เล็กซี่
ไว้โหดเจ้าเกิด เอาไว้โหดนี่เนื้อกันเนาะ
เมื่อตะการใช้ใช้อยู่อ่ะ
โอ้ยเจ็บท้อง แม่แม่จะเอาจะมาเครื่องน้ำหน้าเลยดิ
บ่ เครื่องน้ำ
บ่
บ่เอาจะมาเครื่องน้ำหน้าเลยดิ โอ้ยเจ็บ
เจ็บท้อง
โอ้ยพ่อแม่พี่น้องกราบสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้องกราบสบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิดสุขุสุคนพี่น้องเอ้ย มาพบมาพ้อกับบ่จิตอุทุมพรคือเก่าอีกเช่นเคยเนาะ ตอนนี้ก็คือว่าพี่น้องเอ้ย ให้ใหญ่นี่เนาะ หลังจากว่าเฮาสู่มาหลายมื้อหลายวันพี่น้องเอ้ยยังเหลือ งานหนึงมื้อนี้แล้วมื้อนี้สำหรับให้ใหญ่ แล้วก็ยังอีกงานนั้นงานนั้นก็วางว่าสิเอาแบบมื้ออื่นพี่น้องเอ้ยว่าสิให้มัน แล้วหั้นนะ ก็ มื้อเช้านี้ลำอยู่พุ่นพี่น้องเอ้ยกับ งานนี้น้ำแน่ ก็ถือว่าไวนี่แหละพี่น้องเอ้ยเพราะว่ามื้อนี้เนาะพ่อพี่น้องเนาะอ่าทางบ่จิตเองน่ะได้ อ่าเอาเครื่องดำนามามื้อนี้ก็ได้ อ่า <laughs> เอาเครื่องดำนามาก็เลยไวแน่มื้อนี้นะ อ่านั่นแหละพี่น้องเอ้ยบ่เชื่อบ่พี่น้อง
ตรงไว้ให้บอล
ฮะ ดำได้ไหมตัวนี้จุดนี้อืม นั่นได้พี่น้องเอ้ย นั่นแหละสบายดีเด้อแม่เด้อ
สบายดี
สบายดีพ่อเอ้ย บ่ได้ยินเด้อพี่น้องเอ้ยสบายดี เออ ดำหน้าว่าซั่นนี่เด้อพี่น้องเอ้ยเอาเจ้าก็สบายดีนี่เด้อ
สบายดีพี่น้องี
สบายด
มือใบขี้ตม
มือบายขี้ตมว่าซั่นพี่น้องเอ้ย เอาเดี๋ยวมื้ออื่นเดี๋ยวสิเอาอันน่ะศพมือมาพี่น้องเอ้ยอยู่เฮือนศพมือก็ได้พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ผมได้คือบ่หาศพมือให้น้องมีนาใส่ในเด้อว่าซั่น จังไดก็คือว่าเด้อพี่น้องเด้อเป็นกำลังใจให้แน่ นี่แหละพี่น้องเอ้ยเครื่องดำนาเฮากะ สีแดงจึงครึ่งนี่แหละ บ่เชื่อบ่
เชื่อแล้ว
ฮะ
เชื่อแล้ว
เออถ้าเบิ่งอ่ะเจ้าคือดำนาไปนั่นบ่เครื่องดำนาก็ได้ <laughs> ก็เหยียบก็เข้าไปน้ำแล้วคือเป็นไง
ใช่สิ
เออ เออเอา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  สิให้กับพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อว่าสิเป็นจังใด โอ้ต้องดำนาไปหน้าเลยบ่นี่
อืมไปไปหลัง
นี่ นี่นะ กุกนี่
เครื่องหยอดเนาะไปหยอดไปหนาเนี่ย
เออ เหียแล้วตัวนี้นะ
ใช่
อ๋อนี่นี่
จะเหยียบมันอ่ะ
นี่นี่พี่เคยนี่มันเหมือนดำรูป กำลังย่องเครื่องดำนา แล้วล่ะบ่ สตาร์ทเครื่องได้บัดนี้ได้
เจ็บแอว ก้มไหลเจ็บแอว
เออ เอา
โอ้ยจีคำเลย ดำมืดกำนี่ก่อนเด้อ
เออหมดได้สิแล้วเดี๋ยวนี้
เนี่ยมืดแขนนี่ก่อน
เออ สิแล้วได้ได เออเอา เด็กหนึ่ง เด็กสอง
เดี๋ยวพาไม่ใจ
ฮะ ออกก็กลุ่มเราออกเลยไหมออกก้นกลุ่มเรา
ปล่อยเนี่ย
ตายเครื่อง
มือเปื่อนเนี่ย
เครื่องดำหน้ากันเลย
ล้างมือก่อน
เดี๋ยวนี่นี่มองหานะ เออนั่นแหละ โอ้ย เนาะ
เครื่องใหม่อ่ะ
เครื่องไหม้ป่ะแม่เครื่องไหม้ แม่ว่าเครื่องไหม้แม่ว่า เออเอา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 สาว ใกล้สิแล้วเลยพี่น้องเอ้ยเบิ้งเบิ้งเบิ้ง
อีกหน่อยหนึ่งดิ
อ่าอีกหน่อยหนึง นี่แหละพี่น้องเอ้ยเครื่องดำนาเฮาก็ได้ เอาเด้อเด็กหนึ่ง เด็กหนึ่งเด้อนี่ เด็กสอง เด็กสาม เด็กสี่ เฮ้ยนะ
มีว่า
โอ้ย
มันหนำม้อย
เฮ้ยนะเนาะโอ้ยเครื่องดำนาก็ได้พี่น้อง คงจะเด็กสามแล้วเด็กสี่บ่ได้ เด็กสี่ไปบ่เป็นเด็กสี่นี่ โอ้เนาะ
ไปทางไหน
จมลายเนาะไปบ่ได้
อืม ขี้ตม ข้าขี้ตมเด็กสี่โอ้ยเนาะ เบิ่ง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  เบิ่งเบิ่งเจ้าเอาบ่น่ะเครื่องดำนาคันสีดำนะ
บังดู
อ่า
ที่ให้เจ้าของร้อง บ่ไหวแต่ว่า
โอ้คงจะเลขสามเด้อพี่น้องเด้อเพิ่นเนาะ
มันติดเลยนะวันนี้งาม
ติดแล้วงามแล้วพี่น้องเอ้ยมึงเนี่ยเนาะ นี่ดิ พี่น้องเอ้ยจังใดก็คือว่าเด้อพี่น้องเด้อ เป็นกำลังใจให้บ่จิตเด้อเนาะพ่อพี่น้องฮะ
มาไหม
อืม
ขี้ตมเต็มหนาปะ
ฮะ บ่มี เออ หนึ่งแล้ว
ใช่
ผมแม่พี่น้อง เอฟ ซี เพิ่นว่าโอ้เห็นแล้วเป็นตาม่วนเพิ่นว่าได้ม่วนอยู่พี่น้องเมื่อยเพราะ
มวนอยู่ดอกพี่น้อง เมื่อยพร้อม ลิ้นขี้ตมไม่พร้อม
มาอยู่ใกล้กับมาซอยเด้อพี่น้องเด้อเนาะ เอฟ ซี เพิ่นว่าเป็นตาม่วนแท้ว่าซั่น เมื่อยพร้อมเด้อพี่น้องชวนได้เด้
ค่อยค่อย เด้อ
ฮะ
ค่อยจ้างเจ้ารายวันเด้ค่ะ
ในวันบ่
แมน รายวันว่านี่นะ
อืม
เมาเด้ค่ะ
โอ้โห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  อ่า ไว้ไว้อยู่
ดึงไว้ก็บ่อยู่มื้ออื่นนี่เนาะ
เออดึงไว้กูไว้อยู่
แล้วมื้ออื่นเนาะพี่น้อง
แล้ว
ยังเหลือแต่น้อยหนึ่งอยู่พุ่นเนาะพี่น้องเนาะ
มา
ให้น้อย
เอาเป็นเอาเป็นรถลำนะแบบนี้
รถบ่
อ่า
อ๋อ ส่วนมากเขาเจ้าใช้เกียร์หนึ่งก่อนได้
อ่าเกียร์หนึ่ง
มันอยากอืดๆใน
เกียร์ยังนี่
เกียร์ มันมีเกียร์สามด้วยเหรอ
อ๋อมีรถ
เออเนาะ
อืม
หายใจแล้ววะ <laughs> หายใจได้แล้ววะ เกียร์สอง เกียร์สาม
โอ้โหโอ้ โอ้โหโอ้โห มันจีหัว
เจ็บปวดท้อง เฮ็ดคือคนมาเต็มแล้ววันนี้
ใช่นะปากกาแม่มาเออบนเลย ไม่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  โอ้ยแล้วเห็นบ่พี่น้องไว้ครับเบิ่งนี่
ยังฮอดเกียร์สี่ได้น่ะ
เอาตัวไหนตัวไหน ยังมอกี่สี่บ่
ฮอดฮอดฮอดทางมันง่ายแล้วบ่
ฮะ
ฮอดทางมันง่ายเลย
ง่ายแล้วบาทนี้ได้
ง่ายแล้ว
ง่ายแล้วบาทนี้
อ้าว
เต็มหน้าเบิด
ขี้ดินดิ
เด็กยัง
เลขสาม เลขสี่
ไว้โหดเจ้าเกิด เอาไว้โหดนี่เนื้อกันเนาะ
เมื่อตะการใช้ใช้อยู่อ่ะ
โอ้ยเจ็บพอมา แม่แม่จะเอาจะมาเครื่องดำนาเลยดิ
เครื่องน้ำ
บ่
ก็เอาจะมาเครื่องดำนาเลยดิ โอ้ยเจ็บ
โอ้ยเจ็บท้อง พอแล้วแล้วแล้ว
พอเด็กช้าเด็กชี โอ้เก็บกันมัน โอ้ยมูลมาแล้วมึงเลย
จอยปอมจะมาดำจะมาดำรอดวันนี้นะ โอ้คือเป็ดลอยน้ำนะ คือคือเป็ดลอยน้ำเลย
โอ้จะไว้โพดเดี๋ยวกันเลย
เอ้า
เอาไว้โพดเด็กสี่เนาะเด็กสี่นั่นนั่นเด็กสี่
ใช้เกียร์
อ่านี่
เฮ็ดอะไรคะ
คำปกติของบจิตคำว่าไว้ที่สุดจะเป็นแบบนี้พี่น้องเลยแบบนี้เด้
เป็นบ่
อืม โอ้หมุนเบิด
บ่นะบ่เชื่อนะ
คำว่าชุดดีเด้ อ่าเด้อเอาไหมไหมคำว่าไว้ของบจิตเด้อ
เด้บอลนี้ได้ค่ะ
เออเดี๋ยวสีดำแบบนี้ได้ไว้ของบจิตสีได้นี่ เด็กสามเนาะอยู่ในเด็กสามนี่เนาะ
คือเป็ดลอยน้ำนี่เมื่อกี้นี้เนาะพี่น้อง
อ่า
กระเปะกระปะอยู่อะ
เต็มเบิด เต็มหมดบ่จิต
ห่างยังดิ
อ๋อเต็มหมดหน้า
โอ้เจ็บหมดเถอะ
หน้าตา
เจ็บหมดเอ็นเชน
หน้า หน้าตาเต็มหมด
เอ็น เอ็นมันขอด
โอ้เต็มหมดไหมวะ
โอ้
เต็มหมดนะ
ต้มได้ที่จะไว้ยังเนี่ย
เด็กสี่
เด็กชี้
อืม
ไม่ยอมบ่
บ่พอแล้ว
น่ะ โอ้พี่น้อง
เห็นบ่นี่อ่านมาไว้นี่เดี๋ยวเดี๋ยวนี่เดี๋ยว
อ่าใช้ใช้ใช้ โอ้
ไว้ผมมาคิดได้นี่
โอ้เช่นเดียวก็มีวะ เช่นเดียวก็มีวะ
นี่ใส่น้ำหน่อยดิ
ใช่แล้วบ่
อ่า ชั่ว
โอ้เยี่ยมต้นเขาอะ
ชั่ว ชั่วชั่วชั่ว
เก่งเก่งเก่ง
ชั่วชั่วชั่ว
โอ
อื้ ม
อยากได้
แล้วบัดนี้พี่น้องเอ้ย ห่ามันก็แล้วเลย
มื่นที่ให้บ่จิตดำผู้เดียวไหวขนาดนี้เนาะพี่น้อง
เนาะ อ่าเด้อ
ช่วย มึงแน่จะเห็ดนะ ก็เปะกระปะหักมันจนบ่เขาอะ ดำใช่ไหม
อ่าได้แล้วนี่โอ้ยมันงามเบิดเลยบ่ได้ฮะ
นี่บ่นี่เนี่ย จะบังแน่
งามเบิดบ่ได้ฮะ
ตาพี่น้อง
ไปไปไป
ดีใจแล้วที่ว่าให้นาให้ใหญ่ที่สุดกว่าหมู่แล้วแล้วเนาะพี่น้อง
ใช่แล้ว ใกล้สิแล้วเดี๋ยวพี่น้องเอ้ยให้ไง
แม่นแล้วมื้ออื่นเนาะพี่น้องเนาะ
มือนี่แล้วมือนี่ ผมเห็นพี่น้อง เอฟ ซี มันก็ถามว่าใกล้สิแล้วแล้วไป
<laughs> ไก่แล้ว
นะให้นี่น่ะสิแล้วแล้วแต่ว่าทุ่งหนึ่งน่ะยังบ่แล้ว
แม่น
อ่าคันว่าให้จังซ่าซะ ตัดให้นี่ออกไปซะเอาสองมือเนาะมือเบิดมือนี่หนึ่ง
โดย
สอง สามสี่ห้าหกซะ ว่ายังช้านี่หกว่ายังไวนี่ห้า
หกมื้อ โดย
อีกห้ามื้อ
อีกห้ามื้อหกมื้อเนาะพี่น้อง
แล้วก็ต่อจากนั้นนั่น
กัดแล้วแล้วหน้าไก่เนาะ
นั่นนั่นก็มันมีให้น้อยบ่เป็นหยังดอก
หน้าโคกต่อเนาะพี่น้อง ไปหน้าโคกก็ยิ่งดีว่าขายของน้ำแน่เนาะพี่น้องเนาะ
แม่นแม่น
เดี๋ยวตะกร้าเขายังเหลืออยู่
กล้าเดือนเนาะเบิ่งเด้อนับเบิ่งเด้อจังหวัดบัด
แม่น สองสี่ สองสี่หกเจ็ดแปดมัด
เป็นมัดบ่
โดย
เป็นมัด
แปดมัด
อ๋อ สุดยอด
ล่างนี้เลยบ่
อ๋อด้านนี้ก็ได้ แปดมัด ลบเพิ่มอีก
มื่นก็ว่าบ่มีน้ำนี่นะ
โอ้ยไม่ยาก
ดูดวะ
น้ำห้วย แม่
ดูดเอาติ
คันสิไทยบ่ได้เนาะบ่ได้ดอกเนาะ
โดยแม่น
บืนยังไทยเนาะ
มือยังไทย
บืนยังแม่บืนยังไทยเนาะนี่เนาะ
<coughs>
บืนยังไทยเพราะว่ามันบ่มีน้ำได้พี่น้อง
แม่นน้ำมันมีแต่พุ่น
อืม
แจพุ่นก็ยัก
บัดนี้
ไปเอา
สิไปโลกาเนาะ
แม่น
ไปโลกาไว้พี่น้องไว้พอ
โดย
ตัวนี้สี่สิบมัด
นี่บ่
แม่
สี่สิบมัดดิ
สี่สิบมัด บืนนี่ทั้งดูทั้งไถ ทั้งดำบืน
แล้วให้นี่ก็โอ้ยภูมิใจเลยนะพี่น้อง <laughs> อันนี้ก็บืนเนาะพี่น้องอย่าให้มันแล้ว
แม่นพี่น้องงานแต่แต่ว่าเขาอยู่จังมือแล้ว
บืน เมื่อยก็บืนเนาะพี่น้องเนาะ
ฮะ
ยังก็
แต่ว่าเขาอยู่งานจังมือแล้ว
สามสี่มือ
ประมาณนั้นปะ
แม่น
ผมบืนให้พี่น้อง
บืนให้มันแล้วเนี่ย
กับมันเผาน้ำน้ำแน่ได้กะ กับอีกอย่างแน่คำหน่อยคนแบบคือสิเมื่อยเมื่อยบ่คำหน่อยคน
โดย ขนาดหลายคนยังเมื่อยอ่ะ
<laughs> นั่นแหละพี่น้องเลย
ไม่ได้หลายคนนะสี่คนชื่อๆนะพี่น้องเฮ็ดนาปีนี้
แม่นคัน คันว่ามีเอออ่าแบบเฮาจ้างเขาเจ้าหน้ากะ
ยังว่า ปีนี้ยังว่ามีเท่าแม่เท่าพ่อเพิ่นยังแบบยังดำนาได้อยู่นะพี่น้องเนาะ
ไปอยู่ เออเดี๋ยว
เฮ้ยไปเอาแน่เกิบนะ เอามาสิถือมาให้ดอกนี่
ไปอยู่ที่ตะกร้าท่า
ยังว่ามีพ่อกับแม่ยังว่าหันอยู่เนาะพี่น้องขยันอยู่
แม่ แม่ โตโตไปจักสิซ้ำใดพี่น้องเอ้ย
<laughs> ปีหน้าจักเพิ่นสิดำนาได้หรือบ่
แม่พี่หน้าดำหน้าได้อยู่บ่
<laughs> จักได้แล้ว
ยันเมื่อย
ยันบ่ได้อยู่หรือว่าปีหน้าเนาะพี่น้อง แต่ปีนี้แล้วเพิ่นก็แก่เฒ่าแล้วเนาะพี่น้องเนาะทั้งแม่ทั้งพ่อเพิ่นก็ได้ แฮงสิเบิดแล้วเนาะพี่น้องเนาะ ต่อไปก็จะเป็นน้องมีนาแล้วก็บ่าวจิตเนาะพี่น้อง ดำนา ดำไห้ดำนา แม่นะปีนี้เพิ่นขนาดเพิ่นดำนาคู่มือนี่เนาะพี่น้องขึ้นแต่คันหน้าก็ยังบ่ได้เลย <laughs> ยังบื้นขึ้นเนาะพี่น้องเนาะ ยังก็ แล้วแต่แล้ว แล้วแต่ ปุ่นอีดึงก็ได้ นี่แหละเนาะพี่น้องให้หน้ากัน นับตั้งแต่ให้นี่เนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวน้องมีนาสินับให้เบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่าให้ให้ใหญ่นั่นมื้ออื่น คือสิแล้วเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวน้องมีนาสินับอ่าใกล้ๆเที่ยงนี่เนาะพี่น้องเนาะ โดย หนึ่งสองสาม สี่ ห้า หกเจ็ดแปด เก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองให้เนาะพี่น้อง ทางตะกร้าน้ำได้ สิบสองให้ สิบสองให้แต่มันก็ให้บ่ได้ใหญ่ปานใดเนาะพี่น้องพอดีดำแบบมือหนึ่งสองสองสามให้เนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่ามีตะกร้าเนาะ
เกือบได้เอาบ่
ให้ขาให้เก่า
ไม่เลย
ยังสิบสองให้ อันนี้นะบ่ยากหรอก
ให้ก็บ่ได้ใหญ่เนาะพี่น้องเนาะถ้าว่าดำมือหนึ่งก็ประมาณสองสามให้นี่แหละถ้าว่ามีตะกร้าชุนสุกเนาะพี่น้อง
ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่สองสามให้นะ
แม่น
ลูกไก่จะเก่าเนาะ
อ่าได้อยู่
<laughs> พี่น้องเบิ่งทำแม่เพิ่น เอาขึ้นขี้ตมนำเลยนี่เนาะ
ตึมก็ขึ้นน้ำ
เต็มมั้ย
<laughs> บ่นักบ่
ก็ อันนี้ก่อน
<laughs> ไปนี่บ่
มาอันตัวนี้เขาเอาไปน้ำตัวนี้
ไป ไปเฮา
ขากล้องไป เอาไปน้ำรถนี่กัน
อันนี้มันบ่แดดแล้วเนาะกุบ
บ่ได้ดอกบ่ได้บ่ได้
มาเด็ดดอก ไปลุกตั้งแต่ได้จะคิดมัด
ไปพี่น้องเอ้ย จังไดกะ พอได้จัก เช้าเนาะบ่จังช้าเช้าเช้าหน่อยก็ได้
ลุกน้ำพองที่ถึงแตกมือ
ชุมมือบ่ มีชุมมือบ่แม่
มือแฮะ
ชุมมือก็แม่นอยู่บ้านพู้อยู่เฮือน หลายอันอยู่อยู่เฮือนน่ะ อยู่เฮือนอยู่หน้านี่ ก็บ่ค่อยเห็นเนาะ
นะสมือ
เห็นแต่ชุมมือตอนนั้นแหละ
เกียง
ไปเอาชุมมือของเจ้าพ่อไป
ได้อยู่หรอก
อืม ฮ่าโจ้พี่น้องเอ้ยนี่เด้
ให้นี่สิใส่สิใส่ข้าวเจ้า
ให้นี่เจ้าลูกแล้ว
แม่น
ดูไว้แล้วอยู่หน้าสะคอนพุ่น
นายยามัน
อืม
บ่นับก็ได้
อื่นคือจะหลุดใช่
พุ่นได้ให้ตัวนั้นได้ ใช่
ตัวไร
ใช่ให้ตัวนั้นได้
บ่แล้วนี่ให้นี่แล้ว
ไอ้นี่มันมันจะแบบมัน
แม่นจ้ะ
โน่น
บ่แล้วให้นี่แหละมันงาม
ใกล้ โอ้ยโอ้
งามบ่เห็น
งามกว่า
งามไหมให้นี่
<laughs> งามติ อ้าว สุดแล้วแต่ สุดแล้วแต่ สิใส่ มันแล้วนะพ่อ
ลุกนี่เบิ่งมันลุกตัวนี้
หืม
บืนนี่ลูกอ่าเข่าตัวนี้บืนเป็นเข่าดอเด้
เฮ้ยยามากเลย
<laughs> เข่าดอได้นี่นะ เข่าดออันนี้เขางานเบิดทั้งสองอันนี้เด้
งานบ่นี่นะ
เอองานสองอัน
มักใส่เขางานแท้
โอ้ยปีกายนี่เกือบอยากทันเนาะแม่เนาะ เพื่อเขาสิเดียวหน้านั่นมันเป็นไงกับอีกอย่างก็
โอ้ยเกี่ยวขดอยยังไม่อยาก ยังไม่อยากทำของงานชุกหรอก
อืมเพราะว่ามัน
บ่ยากแล้วลูกไผจะดุ
อืม
โอ้ยใครอยากได้ใครจะ
พอตัว
โอ้ย
ดูไพ่ด้วยแม่แม่ว่าจังไดได้ดูไพ่ดูนะสาธุดิ
อืม
พื้น พื้น พื้นนะพี่น้องเอ้ย พื้นนะพื้นนะแปลว่าดีใจเด้อพี่น้องเด้อพื้นภาษาบ้านเฮาอืม พื้น
ก็ถามมันไปคนละเอียด
เอานี่เด้ โตโต
พอยแล้วยิดลกพอยคือเจ็บจ้ะ
ฮะ พอแต่จ้าบ่อยู่นี่นะ จ้าโต
ถูกลุกเจ็บจ้ะ
อ่าโตพี่น้องเอ้ยเอาบ่สมมือนะเฮ้ย
จะปลูกว่ามัน
มันน่ะกินได้บ่
บ่มันสิปลูกมัน
เออ
ขุดมึงรู้ไหน
โอ้ยขุดกับคะน้าดูแล้ว เบิ่งสิไปหาเบิ่งคือเห็นชมมือตัวนั้นน่ะเนาะ
ก็ให้เจ้าไปเอางัวมาไว้
นี่เลยพี่น้องเอ้ยอยู่ให้อยู่หน้าเด้อพี่น้องเด้อกะสิประมาณนี้แหละ ก่อนอื่นก็ฝากพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เข้ามาเป็นกำลังใจให้บ่จิตนี่เด้อพี่น้องเด้อกะงอมๆแงมๆงอมๆแงมๆมันอยู่ให้อยู่หน้านี่แหละพี่น้องเอ้ยสุดแต่ อยากออกไปข้างนอกครับหน้าที่เป็นสะพานบุญ ให้กับผู้รักผู้ใหญ่เพิ่น แต่ก็คือว่าเนาะพ่อพี่น้องเนาะญาติได้ ก็เอาจริงๆก็พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เพิ่นก็เข้าใจอยู่ดอกว่าบ่จิตเองช่วงนี้ก็กึบ <laughs> กำลังกึบเนาะ กำลังกึบดำให้ดำนามีแต่ว่า ก่อนอื่นก็ อ่าฝากพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เข้ามาในเด้อพี่น้องเด้อเนาะ ก็ยอดวิวอันนี้คือเฮาเว้าออกจากกล้องโลดได้พี่น้องเอ้ย คันพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี บ่เข้ามาเบิ่งเนาะ ก็แห้งชีกระเต็กพี่น้องเอ้ย ว่าแล้วก็ได้ แห้งชีแบบว่าหนึ่ง เข้ามาเบิ่งแล้วก็อันน่ะคันว่าเฮา อ่ากดข้ามโฆษณาก็บ่ได้แบบนี้หั้นนะมีแต่ว่า เงินคำกำแก้วนี่เนาะพ่อพี่น้องเนาะ ก็ น้ำบ่ ก็ขึ้นอยู่กับพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เนาะที่ว่า อ่า สิให้บ่จิตได้เนาะพ่อพี่น้องเอ้ย <laughs> คันพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ยังให้บ่จิตได้ก็แบบว่าเพิ่นบ่ข้ามโฆษณาก็ได้แบบนี้นะพี่น้อง <laughs> คือเว้าแน่แหละเนาะจังไดก็ อดทนเบิ่งโฆษณาให้นี่เด้อพี่น้องเด้อเนาะ ปอตัว
แม่มือพอนะ
สามสิบพอ
ดูค่ะ
สามสิบสามสี่สิบเลยพอ สี่สิบรถ
โอ้ถุงมือ
เอาลองมึงดู
แง่มือคนนั้นมันไหนไม่ให้เขาเจ็บคนนั้นมันไหน
เอา
เลือดยิ้มจนออกอ่ะ
จับก่อนเดี๋ยวเอาน้ำมาล้างให้ เอาพอลิชิตมึงเอาน้ำมาล้างให้ก่อน เดี๋ยวพี่น้องเลยเอาเอาขอสล้างซื้อมือให้
มันเชียร์แล้วปะ
เดี๋ยว
ฮะ โอ้ถุงมือ <laughs> นิ่มนมาเก็บไว้
ถุงมือ เอามันบ่มีเลยคำอยู่เพื่อนมีอยู่
เพื่อนมันก็มีอยู่ชุบมืออย่าง
อืม เป็นชั่วโมง
มือยางมันแตกไป
มืออย่างมันได้ เขียน
อืม
มันขาดนะ
ได้ป่ะ
เจ็บนะ
ถ้ามือยางก็ปาดเอาปาดเอาให้มันสด
โอ้แชร์บริถึกนะ
อืม
เอาปาดนิ้วมันในหัว
ถืออยู่ป่ะ
บ่ถือ
ถือเบื้องจะไปปีนเห็นถือเบื้อง
ปินเอา
พูนเบื้องนี่โป้อยู่พูนข้างนะ
บ่กูอยากให้มันยาวกว่านี้
ได้ป่ะล่ะ ได้ป่ะ เออได้ก็ได้ใช่พี่น้องเลย พอยว่าไหม พอยเนาะ นี่แหละพี่น้องเลยบรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนา บ้านเฮาพี่น้องเลย
เฮ้ยตัดเอานะว่าตัวนี้นะ
ปัดก็แกะออกก่อนเด้อ
อันนี้มันยังได้ไปง่ายเลย
เอาแล้วจึงเอา มือขึ้นก็เอามีอยู่ บ่เอาแน่นะอยู่ห้านไหนมีอยู่นะเฮาบ่ไกลหลาย มาใส่นะ อะไร
ตับตกเลย
นี่บ่นี่เนาะ
โอ้
นี่บ่
ฉันปวด
นี่บ่
เออ
โอเค เอา
เช
เชเบิ่ง
โอ้
อ่า
นี่ถึกมีดติ
ฮึบ
ได้แล้ว
ไหนเนาะ เห็นอยู่ไหม
ไปมันเจ็บซื่อๆนะ
เอา พยายามให้ได้ย่างชาชุดข้าวมัดพี่น้องเลย
เอาแล้วอีกหนึ่ง เนี่ยอีกหนึ่งนะ
ถ้าชุดชาวมัดไว้ชุด ผู้ได้สิมัด
หนึ่ง
เนี่ยอีกหนึ่งเลย
หนึ่ง เฮ้ย
ช่อทุกทีเลยนะ
มาพี่นะเฮ้ยนี่นี่นี่ บนนี้ใหญ่ไปไหนเลย
นี่เ
นี่นี่ฮะ นะ
ที่เดียว
พี่บ่
บันนี้กัน ได้อยุ่พอ
มาเจ้าพี่น้องเอ้ย นี่ค่อยเลย
เอ้ย บาดไปช่าง
อันนี้นะ
มีดไปช่าง
เบรกเบรกไทยเมื่อวานนี้ดิ
นี่ก็ได้ ตอนนี้เด็ก
แม่ โอ้คอยอยู่เนาะ
ดีมึงกินบักขาดละ
แรง แรงคุณตุกบ่
มาแรงฝนตกอยู่หรอ
ฝนตกเขามาลงสะสะเลย ลงมาที่สวรรค์เลย
อืม ขึ้นก็ได้บ่ไป
ขึ้นมาได้เลย <laughs> เลยแล้ว หญ้าหลายก็ต้องอดทนพี่น้องเอ้ย
อ่า หญ้าได้
หญ้าหลาย
โอ้โหที่หน้าคือกันนะ เรากันนะ
หน้าไผบ่มีหญ้าเนาะ คักแหละ
เรามีแต่ของตัวนั่นแหละ
ในหญ้าเราก็บ่มีบ่มีเลยเฮ้ยตะกร้าเราเพราะมันถี่เกินเด้
นี่คือกัน
บ่มีวะ
บ่ค่อยมี
เรื่องที่ว่าเนี่ยจักอย่างยัง
พุ่นน่ะน่ะนาโคกนาโคกบ่มีดอกนาโคก
โอ้ยมีหมด
อืมแต่ก็
แต่ก็บ่มีได้
บ่
นี่ บ่มีนาโคก
ที่อยู่บ่ตะกร้าตัวหวานเนาะ
โอ้ จื้ออยู่บ่บ้านจังไห้
งามอยู่บ่ โอ้สองไห้พอ
อืม
พอหวานสองไห้พอละหวานก็สองไห้ แม่นบ่ แม่นบ่พ่อ ฮะ
การให้ที่ให้ขึ้นเลย
อืม
เจ้าหวานหั่นเด้
เออ
อืม
ข่อยหวานเด้
ที่ดี
จะวัน
ทั้งพวกเองทั้งสวนที่สองให้
อืม
ทั้งหัว
อ่าเจ้าพี่น้องเอ้ย
ทั้งข้อไข่ยาว
เงาเลยตัวเฮาหวานนั่นเด้ค่ะ
จากซ้ำนี่นะ
ว่า
ก็
ตัวเฮาหวานนั่นเด้
ใช่นั่นเลย ขึ้นไปก็ได้ลำได้สิ
มองงามไปเลย
ว่า
ฮะ
ตัวเฮาดะตัวเฮาหวานนั่นเด้
มองงามไปแล้ว
เนี่ย
บ่งามบ่ <laughs> เสียใจมากเลย
เขาชอบกิน
เสียใจมากเลย
อะไรล่ะงัวกิน
เออ ทั้งงัวกินพร้อมบ่นี่สิ
เออนะ
ปัดเป็นบอลเป็นบอลไป
อืม
งัวไผน่ะ
อืม
งัวเขาเคย
อ๋อผูกอยู่เข้มนะเฮาน่ะ
เพราะว่าเฮายังไม่ได้ใส่ปุ๋ยเด้
ไม่ชัดอ่ะ
เฮาเฮาใส่ปุ๋ยก็งามแล้ว
ไอ้ผูจะได้เอา
ใส่ปุ๋ย
ไอ้ผูจะได้
พอขึ้นใส่ปุ๋ยไปแล้วว่ะ
ใส่บัตร
ขึ้นไปนี่ใกล้จะได้ลำบ่มีน้ำนี่
ดำอยู่แล้ว
เอออ่าพี่น้องเอ้ย
เรื่อยๆดำกับเพิ่งดอกหาหน้าเดียวนะ
น้าไปได้ไปไหนทงไหน
วานไหล
หวานครึ่งหนึ่งเลย
วานหน้าเครื่องหนึ่ง
พี่น่านะหวานหมดเลยพี่น่า
อ๋อแต่ นี่คัก
ทำแต่หน้านี่ มันจังสบายเลยมันจังบ่เที่ยวไปเที่ยวมาเลย
ดำหน้านี่
อยากดำอยู่อย่าไปคลายคลองนะพี่น้อง หน้านี่ก็หวาน ให้ใหญ่หรือหวานโลดใหญ่
อืม
ของไรของไรของไงนี่
หวานโลด
ทำไปเตะบอลไม่ได้ดอกนะ
ต้องแปลงก่อนนะพี่น้องเอาจริงๆนะขั้นบ่อยากเมื่อยนะต้อง
แล้วตาก้อนมาไล่แล้วแต่งไปเชื่อนะ
ต้องแปลง อืม ถ้าแปลงนะคือบ่จิตอยากว่านอยู่ถ้าแปลงถ้าบ่แปลงนี่บ่ได้เพราะว่าเขาคือเขาเห็นใช่ไหมนี่ น้ำก็ แล่นใต้แล่นเหนืออยู่
ของกันลงทางหนึ่งมีน้ำดิ
แม่น
มันยังไปพักผ่อนอยู่เลย มันยังบ่มาวะ
ทำจากวานคือคอยนี้ เด็ดใส่ขนาดนี้เด็ดทั้งนั้นเด็ดที่นี่แหละ
อืมแล้วว่าอันใด
ใส่ของอะไร
แต่ยังก็
ให้รุดนะ แต่ว่าเฮาบัด
สู้ขึ้นไปแล้ว
โอ้มีคำว่าหมื่นหนึ่งนี่ได้บ่
โอ้ไว้ปัญญาละเมื่อนึง
เออหมื่นหนึ่งไว้เป็นอย่างไรติ
แต่บ่มีฮอดคณะเนาะ
อืม
นะพวกเขา
ห้าพัน ห้าพัน
ดึกจะกายนี่ยังว่า มัน
ว่าว่าหมื่นโลอย่าว่าว่าหมื่น
มันดึกคณะ
โอ้ห้าพันโลห้าพันคน
ห้าพันกับหมื่นหนึ่งคือเก่าเนี่ย
อืม
เอาลูกเตะดันถือว่าได้มีช่าง
มาพี่น้องเอ้ยได้แล้ว
ห้าพันกับหมื่นหนึ่งนะเจ้าชิวาน้อยบ่ห้าพัน กว่าอีกเดียว
เงินยังขึ้นดิ
เงินบาท
ได้หาก็ได้มัดหนึ่งเนาะ
สองมัดแล้ว
ส่งมาแล้วดิ เอาพี่น้องเอ้ยจังไดก็ชิโรก้าก่อนเนาะ มีแต่ว่าฝากพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เป็นกำลังใจให้ในเด้อพี่น้องเด้อ อ่าสิได้ลูกก้าแล้วก็สิได้ พากันเมื่อบ้านคือเก่าอีกเนาะ
แม่นั้นนั่งคักอะไร
แม่นั่งคักนั่งใน บ่เมื่อยดอกแบบนี้เนาะ
บ่
อืมเอาโอเคโอเคเอาสบายดีสบายดี
สบายดีพี่น้องบ๊ายบาย
เอ้ย
สบายดี
สบายดีสบายดี
นั่งเหยียดแข้งเหยียดขา
โดยโดยเอาโอเคพี่น้องเอ้ยสบายดีสบายดี
ยกกะ